กำลังคนที่เหยียบกับระเบิดแล้วขาขาดผม สังเวชมากผมเศร้าใจมากนะตอนนี้หกขาแล้วเนี่ยตั้งแต่ เกิดการปะทะมาเนี่ยก่อนการปะทะและหลังการปะทะมาเนี่ยหกขาแล้วจะต้องไม่มีขาที่เจ็ด นะ กัมพูชานะจะต้องไม่มีขาที่เจ็ดนะ ถ้ามีขาที่เจ็ดเนี่ย ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า ตามแนวพื้นที่ ชายแดนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนวางคุณจะปฏิเสธอย่างไรคุณปฏิเสธได้นะ แต่ เรารู้ว่าใครวางหน่วยทหารในพื้นที่ที่ตั้งคุณอยู่ตรงไหน ผบหน่วยคุณชื่ออะไร ทั้งหน่วยดำเนินกลยุทธ์ และหน่วยทหารช่างที่มาวาง ที เอ็ม เอ็น สอง เพราะฉะนั้นถ้ามีขาที่เจ็ดเนี่ย เป็นความชอบธรรมที่ เราเนี่ย จะยิงกระสุนปืนใหญ่ไปที่พิกัดที่คุณอยู่ที่หน่วยคุณอยู่ ผมเศร้าใจมากโดยเฉพาะน้องที่เหยียบกับระเบิดมาเขาต้องตัดขา นะครับ เพราะฉะนั้นเลิกนะขอร้องว่าให้เลิก อย่าทำอย่างนี้ ไม่เป็นสุภาพบุรุษ